สำหรับคนที่ทำศัลยกรรมใบหน้ามาอยากกินยาช่วยลดบวม วันนี้หมอมีคำตอบให้นะครับ หลังจากที่เราทำศัลยกรรมบริเวณใบหน้ามาหน้าเราจะบวมที่สุดในวันที่สาม หลังวันที่สามไปจะค่อยๆยุบบวมลง แต่คนที่อยากยุบบวมลงเร็วขึ้น เรามีตัวช่วยก็คือการกินยาเข้าไปนะครับ ยาที่ได้รับการวิจัยมาพบว่าสามารถช่วยลดบวมได้จริงก็คือยาชื่อว่า leftose นะครับ เป็นยาช่วยลดบวมที่ทำมาจากไข่ขาว เพราะฉะนั้นคนที่ไม่แพ้ไข่ขาวทุกคนสามารถกินได้ แต่ถ้าคนที่แพ้ไข่ก็กินไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเขาทำมาจากไข่ขาวเนี่ยเลยมีส่วนของสารเคมีค่อนข้างน้อยค่อนข้างปลอดภัย เวลาเรากินก็จะช่วยทำให้น้ำเหลืองที่สะสมในเนื้อเยื่อของเราค่อยๆยุบบวมลง สามารถกินได้ตั้งแต่ภายในวันแรกหลังผ่าตัดเลย และกินได้เรื่อยๆในมีประโยชน์ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนแรกนะครับ สำหรับคนที่ถามมาว่าถ้ากินยาลดบวมจะช่วยไหม เราช่วยได้และมีประโยชน์ในช่วงหนึ่งเดือนแรก แต่ว่าเมื่อพอยุบบวมลงไปพอสมควรแล้ว เช่นหลังเจ็ดวันไปแล้ว พอเรากินยามันก็ยังช่วยอยู่นะครับ แต่ว่าผลของการลดบวมเราอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเจนเท่ากับในช่วงเจ็ดวันแรก ถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากกินยาอยู่เพื่อช่วยลดบวมหลังเจ็ดวันไปก็ยังช่วยได้นะครับ แต่ว่ามันคงช่วยได้ไม่ได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเท่ากับเจ็ดวันแรกแค่นั้นเอง นอกจาก leftose แล้ว คนที่อยากกินอย่างอื่นเสริมเข้าไปด้วยอีก งานวิจัยเราก็พบว่าการดื่มน้ำฟักทอง โดยที่ในฟักทองเราจะมีสารบางอย่าง เพื่อช่วยทำให้อาการบวมยุบบวมได้เร็วขึ้น แต่ก็จะมีข้อเสียคือเราจะปัสสาวะบ่อยหน่อยแค่นั้นเองครับผม นอกจากการกินยา leftose การกินน้ำฟักทอง การประคบอุ่นก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ การประคบอุ่นจะช่วยทำให้อาการบวมยุบลงเร็วขึ้น แต่ต้องประคบหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ